รับถ่ายโดรนที่ดิน รับทำคลิปข้อมูลที่ดินลงขายเชียงใหม่ และภาคเหนือตอนบน สวัสดีครับ คลิปนี้อาจเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยากขายที่ดิน แต่ไม่รู้ว่าจะขายยังไงนะครับ ทางทีมงานของเรามีข้อเสนอในการที่จะช่วยเหลือเจ้าของที่ดิน ด้านสื่อการประชาสัมพันธ์ โดยไม่มีค่านายหน้าผูกมัดใดๆนะครับ หรือในหน้าที่ดินที่อยากทำสื่อและเพิ่มช่องทางการขายให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ บริการนี้จ่ายครั้งเดียวจบเลยนะครับ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะครับ แถมฟรีลงขายผ่านสื่อดังนี้ 1. ช่อง YouTube 2 ช่องนะครับ ยอดคนดูมากกว่า 16,000 คนในเวลา 1 เดือนนะครับ 2. เพจขายที่ดิน 2 เพจนะครับ ผู้ติดตามมากกว่า 20,000 คนครับ ส่วนข้อมูลที่ใช้ติดต่อในคลิปนะครับ เป็นของคุณเองเลยนะครับ ทางทีมงานของเรายินดีนำเสนอบริการเพื่อช่วยเหลือช่วงโควิดนี้นะครับ ค่าบริการดูได้ตามตารางนี้เลยครับ ตามตารางที่เห็นนะครับ เป็นค่าเดินทาง ค่าถ่ายทำ ค่ารวบรวมข้อมูล ตัดต่อคลิป และบริการลงสื่อ รวมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับ บริการเสริมรับช่วยยิงแอดโฆษณา ทั้งคลิป YouTube และก็ทาง Facebook นะครับ ค่าบริการยิงแอดเพียง 500 บาทต่อครั้งเท่านั้นนะครับ เพื่อเร่งการมองเห็นของโฆษณาจะทำให้โฆษณาของคุณได้ขายเร็วขึ้นนะครับ
สนใจสามารถติดต่อผ่านทางเพจ Facebook lanna asset หรือโทร 064 639 8186 098 983 6636
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ